รู้แล้วอะไรจะไปเห็นแตนได้นอกจากการซูมกล้องเนี่ยเห็นมันไหมน่ะ เอาละสงสัยต้องใช้ท่าไม้ตายละ และท่าไม้ตายนั้นก็คือ เอาแป๊บนึงนะ ขอเสกมันมาก่อนเจ๊มาแล้ว เช็คก่อนนะว่าใช้งานได้ โอ้ <laughs> ตายแน่ รอดแน่ โดน นั่นเลย ดู เจออันติเร็วห้า นั่นแหละโดน เอาอีกเอาให้มันเข็ดเลย นั่นแหละ